สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ต้มส้มเนื้อนะคะเป็นต้มส้มเด้อค่ะบ่แม่นต้มขมแล้วก็จะมีตำป่าค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องค่ะเพ็กได้ไข่ลูกอ่อนมากินอีกแล้วค่ะ จะเอามากินกับส้มตำเด้อค่ะ คิดอยากพี่น้องก็เลยสั่งมากินค่ะ นี่อันนี้คือเอาออกจากถุงแล้วนะคะ ไข่ลูกอ่อนนี่คือเพ็กสั่งมากินดุแล้วค่ะ พี่น้อง เพิ่นแซ่บติดใจก็เลยสั่งมาอีกนะคะ แล้วก็มากับผักก็จะมีหอมแขกค่ะพี่น้อง มีสลัด มีผักชีชีลาวค่ะ แล้วก็มีถั่วพูมีบักเขือด้วยค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ อืมแซ่บ นี่ค่ะ จะออกนัวๆแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ นี่พี่น้อง งามๆค่ะ สดกินเลย กินกับตำบักหุ่งล่ะค่ะ แซ่บมาก แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง อืม น้ำเพิ่นผู้ใดบ่กินก็เอาถิ่มได้เลยค่ะ แต่ว่าเพ็กว่าเพิ่นนัวดี เพ็กมักกิน อืมนี่ค่ะ งามๆค่ะพี่น้อง เพิ่นต้มสุกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปต้มเอง เฮามีหน้าที่กินค่ะ พอเฮาสั่งมาฮอดก็เฮาแกะกินเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปต้มอีก มื้อนี้เพ็กนั่งกินอยู่ในเรือนค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกแบบลมแรงค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องยากค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปค่ะ บ่ค่อยว่างค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ อร่อยมาก ว้าว บางหน่วยเพิ่นก็จะมีโตอ่อนค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่กินโตอ่อนเพิ่นก็สามารถเอาออกได้เด้อค่ะ ต้มส้มก็แซ่บๆ อืม ตำป่าใส่หัวหอย ใส่หน่อไม้ค่ะ ตัวอ่อนเพิ่ม อืม แซ่บ นั่งกินในพื้นค่ะพี่น้อง นั่งบ่สุภาพเพ็กก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ผักชีลาว อืม หอมค่ะ อืม โล่งคอเลยค่ะพี่น้อง สดร้อนๆ แซ่บคักขนาดค่ะ อ๋อ สะดวกสบายค่ะพี่น้อง แบบไม่ต้องต้มเองเลย เพิ่นซีลสูญญากาศมาแบบดีเลยค่ะ เพ็กมักกินหม้องนี้เพิ่นค่ะ มันจะเป็นแข็งๆนะคะพี่น้อง เอามาโชว์ค่ะพี่น้อง เพ็กกินบ่ค่อยได้ค่ะรู้สึกว่า เพิ่นอ่าจะเผ็ดเนาะ ลองชิมนิดนึงค่ะ ถ้าชิมนิดนึงน่ะได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะให้กัดเป็นหัวนี่ รู้สึกว่าเพิ่นฉุนขึ้นจมูกเลยค่ะ ไข่ลูกอ่อนเด้อค่ะ ไข่ไก่เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากกินกะไปกดสั่งเด้อค่ะเดี๋ยวเพกจะทิมพิกัดไว้ให้นะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เพกก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง เอาพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องคะเพกก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนแล้วถ้าเอาแต่คลิปสั้นลงนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เพกก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ